อย่ามองข้ามอันตรายที่ซ่อนอยู่ในฤดูฝน สครสิบสอง สงขลาออกโรงเตือนผู้ปกครองให้ระวังโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV RSV ที่กำลังระบาดในเด็กเล็กโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่อาจมีอาการรุนแรงได้แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือโรคนี้ไม่ได้จำกัดแค่เด็กเล็กเท่านั้นผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังก็มีโอกาสได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกัน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา สครสิบสอง สงขลาได้แนะนำให้ผู้ปกครองเฝ้าสังเกตอาการของบุตรหลานอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกชุกเพราะเชื้อไวรัส RSV มักระบาดในฤดูฝนและฤดูหนาวอาการเริ่มต้นอาจคล้ายไข้หวัดธรรมดาเช่นมีไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอแต่ถ้าไม่ระวังอาการอาจลุกลามจนถึงขั้นหายใจลำบากหายใจหอบเหนื่อยอกบุ๋มหรือมีเสียงหวีดในปอดซึ่งเป็นสัญญาณที่ต้องรีบพบแพทย์ทันที สิ่งที่น่ากังวลคือปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค RSV ดังนั้นการป้องกันจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนโดยสครสิบสอง สงขลาได้เน้นย้ำหลักการง่ายๆที่ทุกครอบครัวควรปฏิบัติคือปิดล้างเลี่ยงหยุดสังเกต ปิด ปิดปากและจมูกด้วยผ้าหรือกระดาษทิชชู่เมื่อไอหรือจามและสวมหน้ากากอนามัยเมื่อป่วยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อรวมถึงไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวรวมกับผู้อื่น ล้าง ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่บ่อยๆโดยเฉพาะหลังสัมผัสสิ่งของที่อาจมีเชื้อเช่นลูกบิดประตูราวบันไดหรือราวจับบนรถโดยสารและหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสบริเวณหน้าตาจมูกปาก เลี่ยง หลีกเลี่ยงการพาเด็กไปในสถานที่แออัดเช่นห้างสรรพสินค้าสวนสนุกหรือที่ชุมนุมคนจำนวนมาก หยุด หากเด็กหรือผู้ป่วยมีอาการควรหยุดเรียนหรือหยุดงานเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น สังเกตหากพบอาการหายใจมีเสียงหวีดหอบเหนื่อยหรือซึมลงควรรีบพาไปพบแพทย์ทันที สำหรับสถานศึกษาสครสิบสอง สงขลาแนะนำให้มีมาตรการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าเรียนอย่างเข้มงวดหากพบการระบาดอาจพิจารณาปิดสถานศึกษาเพื่อทำความสะอาดและชะลอการแพร่ระบาดนอกจากนี้ควรสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียนให้เข้าใจถึงความจำเป็นของการหยุดเรียนเมื่อป่วย ในโรงเรียนควรจัดเตรียมจุดล้างมือที่สะดวกเช่นห้องน้ำและโรงอาหารทำความสะอาดอุปกรณ์ที่สัมผัสร่วมกันบ่อยๆเช่นราวบันไดเครื่องเล่นคอมพิวเตอร์และจุดตู้น้ำดื่มรวมถึงเตรียมหน้ากากอนามัยไว้ที่ห้องพยาบาลและส่งเสริมกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนและบุคลากรนอกจากนี้ควรให้นักเรียนใช้แก้วน้ำและช้อนส่วนตัวเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ หากพบการเจ็บป่วยเป็นกลุ่มก้อนในโรงเรียนต้องรีบแจ้งหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ทันทีเพื่อดำเนินการควบคุมโรคอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง หรือดาวน์โหลดเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดี ดี ซี ดอท มอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อัปโหลด สแลช ไฟ สแลช ห้าห้าเจ็ดเก้าหกสองศูนย์สองห้าศูนย์เก้าสองห้าศูนย์เก้าสามห้าสองเก้า ดอท พี ดี เอฟ แล้วคุณล่ะคิดว่าเราควรมีมาตรการเข้มงวดขึ้นอีกหรือไม่หรือควรปล่อยให้เป็นเรื่องปกติที่ต้องเผชิญในทุกฤดูฝนแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างเพราะนี่คือเรื่องที่ทุกคนควรใส่ใจและร่วมกันป้องกันอย่างจริงจัง